PharmaFac Academic Center, a total solution for better life.
สวัสดีครับ ลองนึกภาพตามกันดูเล่น ๆ นะครับ เอ่อยาพาราที่เรากินกันบ่อยๆ เนี่ย มันก็เหมือนลูกฟุตบอลลูกหนึ่ง แต่พอเป็นยาแอนติบอดี ยาไบโอเทคที่ซับซ้อนซับซ้อนหน่อย โห อันนี้เหมือนสนามฟุตบอลทั้งสนามเลยนะครับ คือทั้งขนาดทั้งความซับซ้อนนี่มันคนละเรื่องกันเลย วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องโลกของยาไบโอเทคกันครับ
ใช่ค่ะ ความซับซ้อนที่คุณว่าเนี่ยแหละค่ะ คือมันนำไปสู่หัวใจสำคัญมาก ๆ ที่เราเจอในเอกสารเลย ก็คือหลักการที่ว่า the process is the product หรือที่แปลตรงๆก็คือกระบวนการคือผลิตภัณฑ์นั่นเองค่ะ
อ่า กระบวนการคือผลิตภัณฑ์ อืม มันหมายความว่ายังไงนะครับ
ก็คือว่ายาไบโอเทคพวกนี้ค่ะ โดยเฉพาะพวกโปรตีนใหญ่ ๆ เนี่ย โครงสร้างสามมิติเขาซับซ้อนมาก แล้วก็อ่อนไหวสุด ๆ เลย เราไม่สามารถจะเอ่อวิเคราะห์โครงสร้างทั้งหมดได้แบบเป๊ะๆร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนยาเคมีโมเลกุลเล็กๆอะค่ะ ดังนั้นเนี่ย การที่เราควบคุมกระบวนการผลิตทุกขั้นตอนให้มันเหมือนเดิมเป๊ะๆทุกครั้งทุก batch มันก็เลยเป็นการรับประกันคุณภาพยาทางอ้อมไปในตัว
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือคุมที่กระบวนการแทน เพราะตัวตัวผลิตภัณฑ์ยากกว่ามาก
ใช่ค่ะ ซึ่งอันนี้ก็มีผลมาก ๆ กับเรื่องการขออนุมัติยา แล้วก็เอ่อต้นทุนการพัฒนาก็สูงตามไปด้วยค่ะ
โห ฟังดูท้าทายมากครับ งั้นวันนี้เรามาเจาะลึกเส้นทางการผลิตยาซับซ้อนพวกนี้กันดีกว่าครับ ว่ากว่าจะได้มาแต่ละโดสเนี่ย ต้องผ่านอะไรบ้าง แล้วมันยากเย็นแค่ไหนเอ่อจุดเริ่มต้นเลย มันต้องเริ่มจากตรงไหนครับ เหมือนต้องสร้างโรงงานจิ๋วๆขึ้นมาก่อนหรือเปล่าครับ
คล้าย ๆ แบบนั้นเลยค่ะ เริ่มจากขั้นตอนที่เรียกว่า Cell Line Development หรือการพัฒนา cell line คือเราต้องไปหาเซลล์สิ่งมีชีวิตมา อาจจะเป็นเซลล์สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม แล้วก็เอามาปรับแต่งคัดเลือกจนได้เซลล์ที่เอ่อเหมือนเป็นโรงงานจิ๋วอย่างที่คุณว่าเลย ที่มันสามารถผลิตโปรตีนยาที่เราต้องการได้ดี สม่ำเสมอ อันนี้สำคัญมากค่ะ เพราะเซลล์ตั้งต้นดี ยาถึงจะดี คุณภาพต้องเริ่มตั้งแต่ตรงนี้เลย
ครับครับ พอเราได้โรงงานจิ๋วหรือ cell line ที่ดีแล้วทำไงต่อครับ ต้องเอาไปเลี้ยงเยอะๆเลยใช่ไหม
ถูกต้องค่ะ ก็จะเข้าสู่ขั้นตอนการเพาะเลี้ยงเซลล์หรือ cell culture ในถังที่เรียกว่า bioreactor หรือถังปฏิกรณ์ชีวภาพ ถังนี้ใหญ่มากนะคะ อาจจะหลายพันลิตรเลย แล้วเราก็ต้องควบคุมสภาวะแวดล้อมในถังแบบเป๊ะสุดๆ ทั้งอุณหภูมิ ค่า pH ออกซิเจน สารอาหารต่างๆ คือต้องทำให้เซลล์เขา happy โตดี แล้วก็ผลิตโปรตีนยาให้เราเยอะๆ การขยายสเกลจากแลบเล็กๆ ไปสู่ถังใหญ่ระดับอุตสาหกรรมหรือ scale up เนี่ย ก็ท้าทายมากตรงจุดนี้เหมือนกันค่ะ
โหฟังดูเหมือนเลี้ยงสิ่งมีชีวิตที่ต้องประคบประหงมมากๆเลยนะครับ แล้วพอเซลล์ผลิตโปรตีนยาออกมาแล้ว มันคงปนกับอย่างอื่นเต็มไปหมดในถังเลยสิครับ เราจะแยกยาออกมาได้ยังไง
ใช่เลยค่ะ ปนกันเยอะมาก ตรงนี้แหละค่ะ คือขั้นตอนที่ซับซ้อนและสำคัญอีกขั้น คือการทำให้บริสุทธิ์หรือ purification ขั้นตอนนี้มีหลาย step มากค่ะ เทคนิคหลักๆ ที่ใช้คือ chromatography chromatography ค่ะ ถ้าให้เปรียบเทียบง่ายๆ ก็เหมือนเรามีตะแกรงหลายๆ แบบที่ใช้กรองใช้คัดแยกโมเลกุลต่างๆ อาศัยคุณสมบัติทางเคมีทางฟิสิกส์ที่มันต่างกัน เราอาจจะต้องทำโครมาโทกราฟีหลายแบบหลายรอบมากๆ เพื่อค่อยๆ กรองเอาเฉพาะโปรตีนยาที่เราต้องการออกมา แล้วก็กำจัดสิ่งปนเปื้อนอื่นๆ ออกไปให้หมด โดยเฉพาะพวกโปรตีนจากเซลล์เจ้าบ้านเอง หรือ host cell proteins เอช ซี พี ที่มันติดมาด้วยนะคะ
โห ต้องกรองแล้วกรองอีกกรองหลายชั้นมากเลยนะครับ กว่าจะได้ยาที่บริสุทธิ์จริง ๆ แล้วขั้นตอนสุดท้ายล่ะครับ ก่อนจะเอาไปใช้กับคนไข้ได้
ขั้นตอนสุดท้ายก็คือการเตรียมยาในรูปแบบปราศจากเชื้อ หรือ aseptic processing ค่ะ คือพอยาบริสุทธิ์แล้วเนี่ย เราก็ต้องเอามาเตรียมให้อยู่ในรูปแบบที่ใช้ได้จริง เช่น ยาฉีด หรือยาหยดเข้าเส้น แล้วก็บรรจุลงในภาชนะ เช่น ขวด หรือไซริง ซึ่งทั้งหมดนี้ต้องทำในสภาวะที่ควบคุมให้ปลอดเชื้อแบบเข้มงวดที่สุด คือต้องป้องกันไม่ให้มีจุลินทรีย์ใด ๆ ปนเปื้อนเข้าไปได้เด็ดขาด เพราะมันอันตรายต่อผู้ป่วยมากค่ะ ทุกอย่างต้อง sterile หมดเลย
ครับ สรุปการเดินทางที่เราคุยกันวันนี้ จากสร้างเซลล์โรงงานจิ๋วๆ เอาไปเลี้ยงในถัง bioreactor ใหญ่ๆ ผ่านการกรองการคัดแยกสุดๆ ด้วยโครมาโทกราฟี จนถึงบรรจุแบบปลอดเชื้อ ทุกขั้นตอนนี้คือการผสมผสานระหว่าง ชีววิทยากับวิศวกรรมจริง ๆ นะครับเนี่ย
ใช่เลยค่ะ แล้วความท้าทายหลักๆ ที่เจออยู่ตลอดทางเลยนะคะ ก็คืออย่างแรกเลยความซับซ้อนของตัวโมเลกุลโปรตีนเอง คือมันต้องพับตัวให้ถูกรูปทรงเป๊ะๆ มันถึงจะทำงานได้ ถ้าพับผิดรูปไปนิดเดียวก็คือยาเสียใช้ไม่ได้เลย แล้วมันก็เปราะบางมากด้วยค่ะ
อืม
อย่างที่สองก็คือความแปรผันตามธรรมชาติของเซลล์ เพราะมันเป็นสิ่งมีชีวิตอะค่ะ มันไม่ได้เป๊ะเหมือนเครื่องจักรทำให้ยาแต่ละรุ่นที่ผลิตออกมา มันไม่ใช่เหมือนกันเดะหรือ identical แต่จะได้แค่คล้ายคลึงกันอย่างสูง หรือ highly similar ซึ่งก็ต้องอยู่ในเกณฑ์ที่ยอมรับได้นะคะ
ครับครับ
แล้วก็อย่างสุดท้ายคือการควบคุมสิ่งปนเปื้อนที่มันจำเพาะมากๆกับกระบวนการผลิตแบบนี้ เช่นพวก เอช ซี พี ที่ว่า หรือสารพิษ endotoxin จากแบคทีเรีย ที่ต้องกำจัดออกให้เกลี้ยงจริง ๆ ซึ่งต่างจากยาเคมีทั่วไปค่ะ
น่าสนใจมากครับ พอเราย้ำว่าหลักกระบวนการคือผลิตภัณฑ์ มันยังสำคัญมากอยู่เนี่ย ผมก็เลยมีคำถามชวนคิดทิ้งท้ายไว้นะครับว่า เออในอนาคตถ้าเทคโนโลยีการวิเคราะห์มันพัฒนาไปมาก ๆ จนเราแบบ เห็นหรือเข้าใจโครงสร้างสามมิติของยาโปรตีนได้ละเอียดสุด ๆ จริง ๆ เนี่ย มันจะช่วยลดการที่เราต้องพึ่งพากระบวนการผลิตที่ต้องเป๊ะมากๆมากๆ แบบทุกวันนี้ ลงได้บ้างไหมนะ หรือว่า เราจะสามารถพัฒนาเทคโนโลยีไปถึงขั้นที่สั่งให้เซลล์มีชีวิตพวกนี้ทำงานได้แม่นยำสม่ำเสมอ เหมือนเราสั่งเครื่องจักรกลได้มากขึ้นหรือเปล่า อืม เป็นเรื่องที่น่าติดตามต่อไปจริง ๆ ครับ